หากเป็นนักร้องก็คงเป็นศิลปินล้านตลับ เพราะน้ำตาล ชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand 2016 สร้างปรากฏการณ์น้ำตาลล้านวิว หลังคลิปแนะนำตัวกวาดยอดชมและแชร์ถล่มทลายใน Facebook จนเป็นนางงามเพียงชาติเดียวที่กองประกวดปล่อยคลิปต่อเนื่องเป็นคลิปที่ 2 และกวาดยอดชมเป็นหลักล้าน พายุน้ำตาลบุกมาถึงทวิตเตอร์ที่ #Miss Universe และ Thailand ติดเทรนด์อันดับต้นๆทุกวัน ยังไม่รวมแฮชแท็กน่ารักน่ารักงดกินของหวานเพราะน้ำตาลแพงมาก แรงหนุนจากโซเชียลนำพาให้นางงามไทยถูกจับตาในฐานะตัวเต็งจากโพลลาตินอเมริกา ซึ่งแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หากเบื้องหลังที่น้อยคนจะรู้มาจากกลไกสำคัญคือเหล่าแฟนนางงาม ที่ร่วมแสดงพลังสนับสนุนจนเกิดเป็นวัฒนธรรมเฉพาะกลุ่ม หนึ่งในประเด็นสำคัญที่นำมาพูดคุยในงานเสวนา Beyond the Universe เกินกว่าจักรวาลที่คุณเห็น โดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มองเวทีประกวดนางงามในมุมสังคม และวัฒนธรรมการเชียร์ของแฟนนางงามไทย ที่สำหรับเหล่าสาวงามเป็นทั้งพลังใจและเอื้อต่อภาพลักษณ์ตลอดการประกวด
ตอนที่ปีที่ไข่มุกประกวดที่ประเทศบาฮามัสในปี 2009 เนี่ยมันทำให้เราเนี่ย ตื่นตัวแล้วก็อยากจะพยายามให้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เพราะว่าทุกๆมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวแล้ว ทุกๆคนเนี่ยมันคือความสำเร็จของทุกๆคนทั้งประเทศที่ให้กำลังใจเราอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยสถานการณ์ตอนนี้ การที่เรามีโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Instagram Twitter ทุกอย่างเนี่ย การที่นางงามลงรูปแฟนๆนางงามลงรูปของนางงามอย่างปีนี้ก็เป็นน้องน้ำตาลใช่ไหมคะ มันทำให้เกิดกระแส
เป็นผลบวกกับนางงามได้มากขนาดนั้นว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นใจมากกว่าค่ะ ก็อย่างปีนี้คือตอนเข้ารอบไม่ได้มีการโหวตคือมาจากกรรมการทั้งหมด แต่ว่ามีกรรมการเลือกที่ชุดประจำชาติก็คือเลือกมา 5 ชุด แล้วก็ให้คนโหวตก็ลดชุดรถตุ๊กๆได้ แต่ตอนนี้เข้ารอบ top 10 ก็คือคะแนนจากกรรมการทั้งหมดเลย แต่ว่าเหมือนปีนี้มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะก็คือ12 คนใช่ไหมคะ 11 คนมาจากกรรมการและ 1 คนมาจากการโหวตอะไรเงี้ยค่ะแนทว่ามันก็เหมือนเป็นความหวังมากกว่าว่าแบบ ประเทศเรา support ตัวเราเรา
กว่า 10 ปีที่รวมตัวผ่านสังคมเสมือนในโลกออนไลน์ หากครั้งแรกที่พลังแฟนนางงามมีบทบาทต่อกองประกวดอย่างชัดเจน คือปี 2014 ที่เสียงสะท้อนจากแฟนนางงามจำนวนมาก มีผลต่อการเปลี่ยนตัวแทนสาวงามที่มีความเหมาะสมกว่า จนมาปีนี้ที่กองประกวดทำงานร่วมกับแฟนนางงามที่มีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการวางหมากด้านโซเชียล เพื่อเรียกความสนใจจากเจ้าภาพฟิลิปปินส์และผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวดอย่าง IMG ที่ชอบเล่นกับกระแส ทั้งการปล่อยรูปกระเป๋า 17 ใบไปล่ามง หรือการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หลังมีภาพหลุดว่านางงามไทยจะสวมเสื้อบารองตากาล็อกของฟิลิปปินส์ในวันที่บินไปประเทศเจ้าภาพ หากแฟนนางงามและกองประกวดตัดสินใจว่าจะใช้สื่อโซเชียลโหมกระแสแทน ซึ่งก็ได้ผลเมื่อมีสื่อเจ้าภาพมารอสัมภาษณ์ตั้งแต่ก้าวแรกที่แตะสนามบิน
ลิปปินส์ค่ะ
กองประกวดเนี่ยให้ข้อมูล information รวมถึงการทำคลิปเบื้องหลัง การถ่ายภาพ การ fitting ต่างๆ เพื่อให้เป็นซอส เป็นแหล่งข้อมูลให้แฟนนางงามเนี่ยส่งแชร์ไลค์ไปยังเพจต่างๆ ที่อยู่ข้างนอกทั่วโลก มันเป็นการแข่งขันทางด้าน story การประกวดอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมี story มีเรื่องเล่าที่มาที่ไปเพื่อเป็นกิมมิคให้เป็นเรื่องที่ Talk of the Town และไปพูดต่อๆกัน เพราะในขณะที่ทุกคนสวยเหมือนกันหมด แต่ใครล่ะที่มี story ที่น่าสนใจและสามารถตีข่าวในยุคที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็น กระแสได้มากกว่ากัน และน้ำตาลเป็นคนคนนั้น
ตั้งแต่ปี 2000 ในยุคที่โซเชียลมีเดียยังไม่เฟื่องฟู ในยุคที่แฟนนางงามเองยังคงเป็นกลุ่มก้อนในสังคมที่ไม่ได้รับการเหลียวมองจากองค์กรที่เป็นองค์กร ที่ก่อตั้งขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับอย่างสื่อสมัยใหม่ หรืออย่างสื่อกระแสหลักก็ดีเนี่ย ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยแฟนนางงามเป็นกลุ่มคนที่ถูก spotted หรือว่ามีตัวตนจริงๆ ในพื้นที่ของสื่อกระแสหลักในพื้นที่ของ การศึกษาในเชิงของงานวิชาการนะครับ
Colombia! I have to apologize.
ในยุคที่การประกวดนางงามเทียบได้กับการดูรายการโชว์ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายิ่งนางงามคนไหนเป็นที่พูดถึง ก็ยิ่งเอื้อกับเรตติ้งและกระแสของกองประกวด โดยเฉพาะปีนี้ที่มีการเปลี่ยนกฎให้ผลโหวตจากคนดูมีส่วนกำหนดชะตาผู้เข้ารอบ 12 คนสุดท้าย พลังจากแฟนนางงามจึงเป็นอีกตัวแปรสำคัญกับการลุ้นมงกุฎที่ 3 ของประเทศไทยในวันที่ 30 มกราคมนี้ เวณิกาวิชัยวัฒนา ไทย PBS รายงาน